อะไรนะคะ
ไหน
กินยาเหรอคะ
อันไหนคะ
อายาทำอะไร ไหนพี่ไอวา
ไอวา
บอกป้าปุ๊กหายไวๆ
ไอวาป้าเป่าให้ป้าปุ๊กหน่อย
พี่ไอวาลงลิฟต์ พี่ไอวาลงลิฟต์
เป่าให้ป้าปุ๊กหน่อยสิคะ
เป่าให้ป้าปุ๊กหน่อยได้ไหมคะ
โอเค
โอ้โหได้ไหมคะ
โอเค
โอ้โห
พี่ไอวาเป่าให้ป้าปุ๊กหน่อยค่ะ
พี่ไอวาด้วยได้ไหมคะ โอ้โห
โอ้มองแทบไม่เห็นเลย ขอบคุณนะคะ ป้าปุ๊กหายไวๆไหม
หายแล้ว
หายแล้วเลยเหรอไหนไอวาป้าปุ๊กไม่เห็นไอวาเลยลูก
พี่ไอวาเข้ามาในกล้องให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไอวาอยู่ไหนคะ ไม่เห็นน่ะเอ๊ะเอ๋
เข้ามาอีกนิดนึงแล้ว
อะเอ๋ อัญญาทำอะไรคะ นี่อัญญาเห็นอันนี้ไหม อัญญาเห็น อัญญาเห็นไหม เห็นอะไรคะ ไม่เอา ไหน นี่กระป๋องอะไรนี่ ไม่มองอย่าง แล้วทำอะไรล่ะลูก
อัญญาเอามือออกจากปาก อัญญาลงลิฟต์ให้ดูหน่อย โอเคปะลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นก่อนแล้วก็ลงลิฟต์นะเดี๋ยวไปถึงนับ1 2 3อัญญาค่อยๆลงนะ1 2 3เอา อัญญาไม่ย่อลงมาเอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
แค่นี้
แค่นี้แหละ
เลี้ยงใช้มือ
เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว
ไม่เอามือเข้าปากนะคะ ไม่เอามือเข้าปากนะคะ